วันนี้เรามาเสริมแหนบนะครับรถตู้ทึบนะครับคันนี้นะฮะเสริมแหนบเพิ่มเติมข้างละสองแผ่นนะครับ นี่ฮะให้ดูนะครับเสริมแหนบเพิ่มเติมข้างละสองแผ่นก็คือใช้ยี่สิบมิลข้างละสองแผ่นแล้วก็แหนบของลูกค้าเป็นแหนบสองงอหรือว่าแหนบติดรถงอเดียวของเขาเนี่ยหักเราก็ใส่แหนบสองงอเข้าไปเลยเราใช้แหนบชุดบนประมาณสี่แผ่นขั้นกลางหนึ่งแผ่นเพื่อให้มีช่วงยืดหยุ่นช่วงเด้งให้ลูกค้าอยากขับหนึบๆนะฮะเปลี่ยนโช้คใหม่เลยแกนยี่สิบมิลเลยนะครับมีช่วงเด้งช่วงยืดหยุ่นให้นะครับแล้วเราก็ทำการเปลี่ยนตรงเตงหลังด้วยนะครับเพื่อจะให้มีช่วงยืดหยุ่นตรงนี้ได้มากขึ้นเพราะว่ารถประเภทตู้ประเภทนี้ท้ายเขาหนักนะครับดังนั้นเราต้องยืดช่วงตรงเตงขึ้นนิดนึงเปลี่ยนจากตรงเตงหกนิ้วเป็นเจ็ดนิ้วนะครับแล้วก็ดัดแหนบโค้งด้านหลังดัดแหนบของตัวติดรถที่มีมาดัดให้โค้ง smooth กันแหนบต้องสนิทกันแบบนี้ แหนบจะไม่ห่างกันนะครับแหนบต้องสนิทกันแล้วก็สวยใส่เหล็กและแหนบกันแหนบบิดเข้าไปด้วยด้านหลังก็จะมีช่วงยืดหยุ่นให้ คันนี้รับรองขับดีแน่นอนนะครับเบาก็ขับนุ่มแน่นอนหนักก็รับไหวแน่นอนนะครับนี่ฮะทั้งสองข้าง โอเค จัดแหนบให้ใหม่โอเคครับขอบคุณมากครับครับผมขอบคุณมากครับ นี่ฮะ ด้านท้ายนะครับก็จะสูงกว่าจากทางด้านหน้านิดนึงแล้วนะฮะมาตอนแรกท้ายต่ำกว่าข้างหน้าเพราะว่าท้ายด้อยลงไปเยอะนะครับเขาใช้แหนบน้อยตอนนี้ท้ายก็จะสูงกว่าข้างหน้านิดนึงพอเวลาบรรทุกหน้าก็จะขึ้นมานิดหน่อยก็กำลังสวยครับโอเคขอบคุณมากครับเดินทางปลอดภัยครับสำหรับคันนี้นะครับสามตันหรือสามตันครึ่งใส่ได้สบายๆครับ